สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของกวางตุ้งฮ่องเต้ จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ผักกาดฮ่องเต้ หรือกวางตุ้งฮ่องเต้ เป็นผักที่นิยมรับประทาน เพราะสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลาย ทั้งผัด ต้ม ลวก อีกทั้งยังมีคุณประโยชน์มากมายที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ เรามาดูประโยชน์ของผักกวางตุ้งฮ่องเต้กันเลยค่ะ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและความหนาแน่น เพราะมีแร่ธาตุที่สำคัญอย่างธาตุเหล็ก สังกะสี แมกนีเซียม และแคลเซียม จึงช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน และทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น นอกจากนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ยังมีวิตามินเคสูง ซึ่งเป็นวิตามินที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดกระดูกหักในผู้สูงอายุด้วยนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ มีธาตุเหล็กที่มีความสำคัญในการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดง สำหรับผู้ที่ได้รับธาตุเหล็กไม่เพียงพอ ควรหันมารับประทานกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เพราะจะช่วยป้องกันโรคโลหิตจางได้ อีกทั้งเมื่อร่างกายได้รับธาตุเหล็กที่เพียงพอ ก็จะส่งผลให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้นค่ะ วิตามินเคยังมีความสำคัญต่อความแข็งแรงของกระดูกและหัวใจ สำหรับใครที่กำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ การผ่าตัดหรือมีเลือดออกมากเกินไป เช่น โรคริดสีดวงทวาร หรือมีประจำเดือนมากผิดปกติ การรับประทานกวางตุ้งฮ่องเต้ จะช่วยให้อาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ นอกจากนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ยังป้องกันโรคเรื้อรังได้ เพราะมีสารประกอบกำมะถัน ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ สารเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และกำจัดอนุมูลอิสระก่อนที่เซลล์ที่ดี จะกลายพันธุ์หรือทำปฏิกิริยาออกซิเดชัน ในเนื้อเยื่อและระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ อุดมไปด้วยวิตามินเอสูง อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มแคโรทีนอยด์หลากหลายชนิด รวมไปถึงเบต้าแคโรทีน และอัลฟาแคโรทีน ซึ่งวิตามิน เอ จะช่วยบำรุงดวงตา และช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของจอประสาทตาได้นะคะ นอกจากนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ยังมีกรดโฟลิก และวิตามิน บี หก ซึ่งจะช่วยให้หัวใจแข็งแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิตามินเหล่านี้สามารถช่วยลดระดับโฮโมซิสทีน ในเลือดซึ่งเป็นตัวชี้วัดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน วิตามินซีไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว แต่ยังทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ กวางตุ้งฮ่องเต้มีวิตามินซี ซึ่งสามารถช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรงได้นะคะ นอกจากนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ยังเป็นผักที่มีวิตามินซีมากมาย จึงช่วยในการฟื้นฟูสภาพผิวได้อย่างดีเยี่ยม วิตามินซียังช่วยในการผลิตคอลลาเจน และช่วยบำรุงสุขภาพผิวให้ดียิ่งขึ้นค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้มีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญต่อหัวใจ เนื่องจากโพแทสเซียมจะช่วยขยายหลอดเลือดหัวใจ จึงลดความเกร็งของหลอดเลือด ทั้งยังสามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดด้วยนะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผักหรือผลไม้ชนิดใดนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ